สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดยุ้งทลาย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วัดยุ้งทลาย หรือวัดโบสถ์วิทยาคาร เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่ง มีอายุยืนนานมาประมาณ 1,000 กว่าปี ในยุคทวารวดี ดังหลักฐานเจดีย์เก่า ฐานเจดีย์เก่า ที่หลังพระอุโบสถภายในวัดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเจดีย์อีกองค์หนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่กลางๆของวัดนี่แหละครับ ที่เห็นอยู่นี่แหละ ก็ลักษณะของเจดีย์ก็เป็นรูปทรงเก่าแก่นะ สังเกตดูจากก้อนอิฐนะครับ ที่เราเห็นก้อนอิฐอยู่ขณะนี้ ลักษณะเป็นก้อนขนาดใหญ่นี่แหละครับ อิฐทวาราวดี ในยุคนั้น ก็เชื่อว่าเป็นเจดีย์เดิมๆ ทรงเดิมๆที่เรายังเห็นอยู่ขณะนี้ แต่ที่สำคัญก็คือ จะเรียกว่าเป็นเจดีย์อกทะลุก็ได้ เพราะว่ายังมีร่องรอยการทำลาย การค้นหาสมบัติของคนในยุคก่อน นี่แหละครับ สังเกตดูว่าการซอกค้นการแสวงหาสมบัติในช่วงยุคหนึ่งของประเทศไทยที่ผ่านมา เรียกว่ายุคมืดของประวัติศาสตร์ก็มีการทำลายเจดีย์ต่างๆ เพื่อหาสมบัติในยุคเศรษฐกิจมันฝืดเคืองนะครับ ซึ่งเราก็ผ่านความยากลำบากมาหลายยุคหลายสมัยด้วยกัน ประชาชนตลอดทั้งโจรผู้ร้ายและเข้ามาหาสมบัติตามวัดต่างๆ นี่แหละครับคือเจดีย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ ให้เราได้เห็น ที่วัดยุ้งทลาย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี